โหเกือบไม่รอดนะเมื่อคืนอืม
โอ้แล้วเมื่อไหร่มันจะมีตัวอะไรมาเกิดสักทีอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้พี่ฝน
เสียงอะไรหรอ
เสียงกอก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 กับเสียงแอ
อะไรอ่ะ
เสียงมันเหมือนกับ
ไหนอ่ะ
กับพวกสัตว์นะพวกไก่พวกอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยเราเราขยายออกไปจนมีมีสัตว์มาเกิดแล้วอ่ะดูดิ
มาตอนไหนนี่
โอ้เลือดพี่เอกจะหมดขอกินก่อนนะ
มาตอนไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ใช่แค่ไก่อะพี่เอก
เออ อืม
มีแบะ
เฮ้ยเรามีแกะด้วยเหรอ
เออเฮ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยรอดแล้วอย่างนี้
เดี๋ยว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 
อย่างนี้ก็รอดแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกเอาเมล็ดพืชมาเลี้ยงเลี้ยงไก่ก่อนนะ
รอดเฮ้ยไข่ไข่เก็บไข่ก่อน
เก็บไข่ไว้ก่อนนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เอกพี่เอกเลี้ยงไก่ก่อนนี่ไก่เอาไก่จ๋าไก่จ๋าไก่ไก่
เก็บไข่ ออกลูกไหมออกลูกไหม
ไก่ ไก่ไม่ให้ไม่โดนอ่ะนี่
ไม่กินเหรอ
ไม่โดนอ้าโดนแล้ว
ออกลูกไหม โอ้เยี่ยมเลย โอ้พี่เอกเดี๋ยวเดี๋ยวทำข้อกั้นก่อน
เฮ้ย เฮ้ย พี่เอกได้อะไรกระเด็นใส่ตัวมา
ฟางข้าว
หรอ
ทำข้อกั้นก่อนพี่เอกเดี๋ยวไก่ตก
ทำไงดีอ่ะเดี๋ยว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 
ตัดไม้พี่ฝนตัดไม้
เราต้องใช้ไม้เป็นหลักแล้วพี่ฝน
ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน
เดี๋ยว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 
นี่นี่นี่ฝนเอาไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยได้ลูกไก่มาแล้วแล้วก็แกะนี่เราต้องใช้ฟางนี่นะ
เดี๋ยวพี่ฝนตัดไม้ก่อนนะ
เราเหลือฟางไว้เนี่ยไม่มีเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวตัดให้ตัดให้ตัดไม้ให้
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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 
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้อย่างนี้ต้องทำข้อกั้นแล้วพี่เอกเดี๋ยวไก่ตก
อืมไม่ตกหรอกมั้ง
ตกดิไก่ยังไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืมหรอ เฮ้ยยังเหลือกระดูกอยู่นี่นี่นี่ต้องปั๊มต้องปั๊มแกะก่อนต้องปั๊มแกะ
เดี๋ยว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 ทำรอบรอบรอบให้นะทำรั้วรอบขอบชิดให้นะ
นี่ปั๊มแกะขึ้นมา
ไม่มีอะไรหล่นลงมาเลยอ่ะ
มีไหม
มีแต่ไม้อย่างเดียวเลย
อ้าวผิด
อะไรอ่ะ
พี่เอกตีไปผิดที่
นี่
เอาละพี่เอกมีฟางแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะทำการ ล่อซื้อ <laughs> ล่อซื้อแกะเพื่อให้แกะออกลูกก่อนนะ แกะมาแล้วพี่ฝนแกะตามพี่เอกมาแล้วหนึ่งตัว สองตัวละให้แกะออกลูกในน้ำได้ไหม
ลุกในน้ำได้เหรอ
ไม่รู้ให้เขาตามมานี่ไง
เอามีต้นไม้ตกลงมาแล้วรอด
แกะแกะเฮ้ยแกะ เรียบร้อยแกะออกลูกในน้ำ
เฮ้ยเบกไก่เนี่ยไก่ลงมาข้างล่างอ่ะ
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นต้องรีบทำกรงให้เขาแล้วอะ
โอ้ต้องทำคอกแล้ว
พี่เอกว่าขยายพื้นที่ก่อนดีกว่าพี่ฝนเราเหลืออะไรมั่งเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกเหลือของอะไรอยู่ในในตัวมั่งเนี่ย
แย่แล้วไก่ลงไปข้างล่าง
พี่เอกมีมีไม้อยู่สามบล็อกเป็นหกบล็อก
ทำไงอ่ะ
อืมเฮ้ยมีสแลบ งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำเป็นสแลบแล้วกันนะน่าจะดีที่สุดมันมันประหยัดพื้นที่อ่ะ เดี๋ยวก่อนนี่นี่ ปั๊บแล้วก็หกอัน
ไก่ลงไปข้างล่างเฉย
เอานะ พอเราวางเป็นสแลบอะเราค่อยเอาของไปวางบนสแลบก็น่าจะได้นะพี่ฝนนะ ดีไหม
ก็ดีนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขยายพื้นที่ยังไงก็ได้ให้มันเร็วๆอ่ะ
ใช่ เอา เอา เอาพวกนี้เก็บไว้ก่อน อ่า เก็บไว้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวทางนึงธนูดาบเดิบเก็บไว้ก่อน พี่ฝนขุดแร่ข้างล่างนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เอกเดินมาตรงนี้พี่เอกเจอของ
เดี๋ยวพี่ฝนยังไม่เจออะไรเลย พี่ฝนไม่มีที่ขุด ไม่มีอะไรสักอย่าง
เนี่ยเนี่ย พี่ฝน
อะ
ตรงเนี้ยพี่เอกเจอแร่เหล็กเนี่ย
เจอแร่เหรอ
นี่นี่แร่เหล็กอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงที่พี่เอกมองอยู่เนี่ย ลงไปจากเราเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกล็อก ตรงที่มีน้ำอยู่แสดงว่าต้องขุดไปทางเนี้ย ขุดไปทางเนี้ยเราจะเจอแร่เหล็กนะ
ขุดตรงนี้เหรอ
ใช่ แต่ว่าเราไปขุดข้างล่างกันแหละ
เนี่ยขุดนี่นะ
เดี๋ยวตกลงไปตุย
ไม่นี่ตรงนี้ไม่ตก ตรงนี้มีที่ลง
เหรอ งั้นเดี๋ยวพี่เอกแผ่ขยายอาณาจักรออกไปก่อนนะ นี่นี่เราแผ่ออกไปทางนี้ อึ๊บ อึ๊บ
ทางไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ
ประมาณนั้นน่ะ ล็อกล่างๆอ่ะ
ต้องเอาที่ขุดก่อนน่ะ
ที่ขุดเหรอ เดี๋ยวพี่เอกทำให้มีหินอยู่ป่ะเนี่ย
มีหินอยู่ในกล่องเก็บไว้ให้แล้ว
อืม เดี๋ยวพี่เอกไปทำที่ขุดให้นะ อืม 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 อืม
อะไรอื้ออื้ออ้าอ้าอยู่
เหลืออีกสามสิบสามอัน ก็ตรงนี้พอเราขยายฐานเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะกว้างขึ้นไง เราก็เอาดินมาโปะข้างบนก็ได้นะ สัตว์ก็จะมาเกิดข้างบนได้ด้วยนะ นี้ก็ลอดตาแหละ เพราะมีแกะแล้วพี่ฝน
อ๋อ
เดี๋ยวต้องหาเหล็กมาแล้วก็มาหลอมทำกรรไกรอ่ะ ตัดขนแกะจะได้ไม่ต้องฆ่าแกะ อุ้ย วางผิด
อ่ะเอาดินไป
อืม
เอาไม้ไป ทำไอ้นี่พี่ฝนด้วย ทำไอ้ที่ขุดหน่อยเร็ว
ที่ขุดเหรอ ได้ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ทำที่ขุดใช้อะไรมั่งนะ ที่ขุดมีหินไหมเนี่ย
แกะลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
พี่เอกไม่มีหินน่ะ
เอาไม่มีหินได้ไงให้ไปตั้งเยอะ
อ๋อ เราเอาไปเรียงไว้หมดแล้วนั่นเอง อันนี้มีปลาอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเก็บไว้กิน งั้นพี่เอกทำที่ขุดอันนี้ให้ก่อนแล้วกันนะ นี่เดี๋ยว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 ปั๊บทำที่ขุดอันนี้ให้ก่อน ที่ขุดไม้นะพี่ฝนนะ แล้วเดี๋ยวขุดหินมาเก็บไว้บ้างแล้วกัน ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ข้างล่างเนี่ย
อยู่ข้างล่างเหรอ เดี๋ยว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 พี่เอกว่ามันต้องอยู่ประมาณแถวๆเนี้ยอยู่ตรงน้ำเนี่ย ต้องใช่แน่
อย่าอย่าขุดไปนะตรงนี้เอาอุดไว้อยู่
เป็นไรอ่ะ
มันเป็นน้ำไง
เป็นน้ำแล้วเป็นไรอ่ะ เราก็
ก็หล่นไง
หล่นลงมาข้างล่างเหรอ
อ๋อล่วงลงไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ขอเปิดก่อน โอ้ นี่ไง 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 อยู่ตรงเนี้ย แถวๆนี้แหละ งั้นเราก็อุดน้ำไปเลยดิ อุดน้ำไปเลยนี่ อุดนี่ อุดนี่ นะ มีอะไรให้อุดอีกอะเฮ้ย พี่เอกยังเหลือก้อนดินอยู่นี่ เอาดินอุด เอาดินอุด หลบหน่อย หลบหน่อย อ่าแล้วเราก็ขุดลงไปคราวนี้
นี่ไงเหล็กเหรอนี่ไงเหล็กเนี่ย
ไหนเหล็ก
เนี่ยโอ้โหเต็มเลย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้นี่นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยพี่ฝน นี่เดี๋ยวเอานี่ไปขยายออกด้านข้างด้วยนะ
ใช่ตรงนี้เหรอ
พี่เอกว่ามันแถวๆนี้แหละตรงนี้มันมองจากข้างบนมันเป็นน้ำไง ถ้าเราได้เหล็กแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะดีขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิใช่ใช่ ต้องตรงประมาณแถวๆนี้นะ ขอขุดลงไปก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวไปดูข้างนอกให้
ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอกจะโผล่หน้าไปดูนะ พี่ฝนเห็นพี่เอกไหม
เดี๋ยวกำลังมอง เออนี่ไงใช่จริงๆอะทางขวาเลย
ทางขวาไหนอะ
ไปซ้ายไปซ้ายซ้ายนั่นแหละ
แล้วพี่ฝนอยู่ตรงไหนอะ
ตรงซ้ายซ้าย อยู่นี่ไงอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นยัง
<laughs> ยังไม่ค่อยเห็นดีเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายเออเดี๋ยวเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกขุดลงข้างล่างก่อน ต้องขุดสองล็อก
ไม่ต้องข้างล่างไม่ต้องข้างล่างมันอยู่ข้างบน
ข้างบนเหรอ
เออมันอยู่ขึ้นไปหน่อยนึง
ขึ้นไปอีกหน่อยเหรอ
เออไปเรื่อยๆมันอยู่นั่นน่ะไกลๆแล้วเดินไปเรื่อยๆเจอแล้วยังอ่ะ
เฮ้ย เจอแล้วแต่พี่เอกต้องใช้ที่ขุดหินน่ะ
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่เลย
เดี๋ยวทำที่ขุดหินดีกว่า มีสี่อันทำได้พอดี เฮ้ยมันมืดอีกแล้วอ่ะ เรามีเทียนพอไหมเนี่ย
มีอีกอันหนึ่งเอาไหม
creeper จะไม่มาเกิดใช่ไหม
ไม่รู้
เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอกทำที่ขุดหินก่อนนี่ได้มาแล้วทุกคน เอาละอันนี้ก็เก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ ที่ตกปลา เก็บไว้ก่อนทุกอย่างมีประโยชน์เต็มแล้วอ่ะ
โอ้โหเกือบตุย
อยู่ไหนเนี่ย
ล่วง เกือบตุย
ระวังหล่นระวังหล่นเดี๋ยวพี่เอกทำที่ขุดเหล็กให้ด้วย
ปัก
เฮ้ยทำไมมันเป็นเงี้ย
อะไรอ่ะ
มันเป็นสองชั้น เดี๋ยวเราต้องขุดดินพวกนี้ขึ้นข้างบนให้หมด
มันโดนไอ้นี่ไง
โดนระเบิดเนี่ย
ใช่มันโดนระเบิด
นี่ไงหิน เหล็กอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเคลียร์ทางโอ้เฮ้ย ไม่ได้มีนิดเดียวพี่ฝน
อะไรเหรอ
ที่เห็นเนี่ยสี่ก้อนแล้วนะ
เดี๋ยวขุดดินตรงนี้ไป
มีสี่ก้อนแล้วอ่ะสบายแล้วหนึ่งอู้เยอะเยอะเยอะ เยอะอยู่แถวนี้เยอะอยู่
มันโดนระเบิดตรงนี้งั้นเดี๋ยวบล็อกตรงนี้ขุดเลยก็แล้วกัน
เยอะอยู่เยอะอยู่ทุกคน
อ๋อมันเป็นบล็อกน้ำมันเป็นบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 มันจะหล่นมันจะหล่น
อะไรหล่น
นี่พี่เอกออกมาสุดแล้วเหรอ
สุดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเราจะยืนอยู่ตรงนี้เราจะหล่นไหมเนี่ย
อ๋อตรงนี้มันเป็นไอ้นี่บล็อกดิน
พี่ฝนเก็บดินขึ้นไปก่อนนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเก็บดินนี่ไงเดี๋ยวเก็บเก็บ
ดินสำคัญมากเลยตอนเนี้ย เรา
อ๋อแล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำเปล่าไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
เฮ้ยหล่นน่ะ
อะไรหล่น
ของหล่นไปแล้ว โอ้
หล่นไปไหนอ่ะ
หล่นไปแล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงตรงขอบพอดีเลยไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป็นไง
ล่วงโดนยิงตุยเลยอ่ะข้างล่างอ่ะ
เอออย่าไปส่งเดชไม่ดีพี่ฝน
ของตกหมดเลยอ่ะทำไงอ่ะ
ของอะไรมั่งอะ
มีดินด้วยอ่ะ
เออเฮ้ยแย่แล้วดินเรายิ่งขาดแคลนอยู่
โอ้มันล่วงไปตรงนี้อ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปบู๊กับเขาพี่เอกได้เหล็กมาห้าก้อนแล้ว
ไม่ได้บูจะลงมาเก็บดินเขายิงสวนขึ้นมาแล้วล่วงเลยดูดิดูข้างล่างนี่นะ
เราต้องไปในตอนกลางคืน
เนี่ยดูดิ
เอ้ยต้องไปในตอนกลางวันเดี๋ยวก่อนนะ
เสียดายของ
พี่เอกมีถ่านอยู่สิบสี่ก้อนเอาละถ่าน นี่เราจะจุดไฟได้แล้วพี่ฝน
ไม่ได้ตั้งใจจะลงมาสักหน่อย
อืมข้างหน้ามีซอมบี้ มีซอมบี้แล้วก็มี เดี๋ยวนะ มีซอมบี้ตัวเล็กขี่อะไรอยู่ก็ไม่รู้ ขี่ตัวอะไรอ่ะ เขาขี่ตัวอะไรทุกคน ตัวขาวๆไม่น่าจะใช่ไก่นะ โอ้ยตอนนี้พี่เอกได้ที่ตัดขนแกะแล้วพี่ฝน
โอ้ ตุยเลยอ่ะเสียดายดินอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังยังพอมีเหลืออยู่
เอาซอมบี้ไม่ขี่ไก่อ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยซอมบี้ขี่ไก่อ่ะ
เฮ้ยพี่เอกพี่เอกได้หกอันแล้วมา
ซอมบี้ขี่ไก่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่เอกได้หกอันแล้วพี่เอกต้องการไม้
เอาแกะ ไม่มีขน
ตัดแล้วไง ได้หกอันพอดีเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เรียบร้อยได้เตียงสองเตียงแล้วพี่ฝน
อ๋อ
เราจะนอนกันตรงไหนได้เนี่ย
ตรงไหนข้างนอกเหรอ
อืมงั้นเดี๋ยวนี่ตรงนี้เอ้ย อ้าว
อะไร
ตกใจนึกว่าหายอยู่ดีแกะเขาวิ่งผ่าน นี่พี่เอกเอาเตียงไว้ข้างนอกเนี่ยนอนก่อนไหมจะได้เช้า
ได้เช้าเหรอเออก็ดี
เออ นอนแล้วพี่เอกนอนแล้วจะได้เช้า
อยู่ดีๆก็โอ้หล่นไปเฉยเลยอ่ะ น่าเสียดายอ่ะ
อืม
เสียดายอ่ะดินตั้งเยอะอ่ะ ไปไหนแล้วหนูหนูหนูก็ไหม้ไหม้แล้วตัวไหม้แล้วเร็วเร็วเร็ว
ตัวไหม้แล้วเราไปเก็บของกัน
มีแมงมุมอ่ะ
มีแมงมุมเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาดาบไปต้องเอาดาบไป ดาบยังมีอยู่เปล่า
ดาบไม่มีแล้วหล่นไปแล้ว
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่เอกไปบู๊เอง เดี๋ยวก่อนนะ
ตุยไปแล้ว
creeper creeper ไม่ตุยอ่ะ นี่ฟันฟันเรียบร้อย
ระวังให้ดีอะโอ้โหโอ้โหระวังระวังโอ้โห creeper
อืม ฟัน ฟันแล้วถอย ฟันแล้วถอย
เออหือ
ทำไมนั่นไก่เราป่ะเนี่ย
ไก่เราดิมาอยู่นั้นได้ไง
ไก่ ทำไมไก่เราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ข้ามไปตอนไหนเนี่ยเจ้าไก่ นี่ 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 เรียบร้อย
แมงมุมข้างหลังอะระวัง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่แน่ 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 นี่
ได้ของอะไรมามั่ง
ได้ ได้ใย
ไก่มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
แล้วบินไปตรงนู้นนะ
บอกแล้วให้ทำที่กั้น
งั้นเราต้องทำคอกกั้นนะนะ ออกมาก่อน ออกมาก่อน เดี๋ยว ต้องล่อด้วยเมล็ด ต้องไปล่อด้วยเมล็ด เฮ้ย แกะขนงอกมาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่เอกเอาเมล็ดออกมาก่อน
อยู่นี่ตวง <laughs> เฮ้ยมีค้างคาวอ่ะ
มีค้างคาวแล้วเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวล่อไก่คืนกลับมาก่อนนะ มานี่เร็วเจ้าไก่
มีค้างคาว
มานี่ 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 ตามฉันมา
เอาน้ำรั่วแล้วเอา
ตามมาเร็ว ไปทำอะไรตรงนู้นนะ นายนี่นะ เพียบเลย
น้ำรั่วหมดเลย
เอาเอามาเพิ่มอีกสักอันดีกว่า นี่ ขอปั๊มไก่ก่อนนะทุกคน เฮ้ย กดไม่ลงอ่ะ มันไม่โดนไก่อ่ะ เฮ้ย มัน มันไม่ใช่ไก่เราพี่ฝน
แล้วมันไก่ใครอ่ะ
ไก่ใครไม่รู้ตอนนี้เป็นสี่ตัวแล้ว
ไก่ซอมบี้เหรอ
ไม่รู้ห้าตัวแล้ว มาไงไม่รู้อ่ะ แต่ช่างมันเถอะ อย่างนี้ก็สบายแล้วแหละ
ไก่ซอมบี้อะดิ
ก่อนอื่น เดี๋ยวต้องทำ ทำกรงมาขังเขาก่อน แล้วก็มีแกะ แกะที่พี่เอกตัดขนไปขนงอกมาแล้ว โอ้ ไวจัด เดี๋ยวก่อน เครื่องเหล็ก เครื่องเหล็ก ตอนนี้เรามีเหล็กอยู่ทั้งหมด สิบสี่ อัน พี่ฝน เอาไปทำอะไรกันดีอะ ทำที่ขุดเหล็กดีกว่า เผื่อ เผื่อไปเจอของดีๆเข้า อย่างเช่นเพชร เราจะได้ขุดได้นะ ที่ขุดเหล็ก ที่ขุดเหล็ก ต้องทำไม้ก่อน อ่า ทำไม้ก่อน ได้ไม้สี่อัน แล้วก็ที่ขุดเหล็ก
ทางนี้มันทะลุไปไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพี่ฝนจะขุดขุดไปเรื่อยๆนะเอาของ
ได้ได้ได้ ที่ขุดเหล็ก อ่า แล้วก็ทำอันนี้ด้วย
เฮ้ยมันต้องมีที่ขุดนะไม่งั้นมันเสียเปล่าอ่ะ
นี่พี่เอกมีฟินอยู่ แล้วพี่เอกก็จะเอาอันนี้
เอาดินมาเพิ่มแล้ว
มาวางกับฟิน อ่า ได้ที่จุดไฟแล้วพี่ฝน แล้วก็พอที่จะทำชุดเกราะได้ไหมเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ชุดเกราะนี่นะ
เดี๋ยวไปเอาดินเพิ่มให้
นี่มันลูกกรง นี่มันหมวก อ่าแล้วเกาะมันใช้อะไรอ่ะ เกาะ เกาะ โอ้ เกือบหมดเลย เดี๋ยวพี่เอกทำชุดเกาะได้แล้วอันหนึ่ง
ต่อแล้วต่อต่อต่อได้อีกหน่อย
เอานะพี่ฝน
ค่อยๆต่อ
พี่เอกได้ชุดเกาะแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราจะลงไปบวกกับพวกนี้ได้แล้วนะ
บวกไหวเหรอพี่วิทย์โอ้โห
ก่อนอื่นเนี่ย
น่ากลัว
เอาที่ขุดน่ะ ขุดเหล็กเก็บไว้ก่อน
หมด
เหลือเหล็กอยู่สองก้อน เก็บเหล็กไว้ก่อน แล้วก็ที่จุดไฟ ที่ตัดขนแกะนะ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะลงไปช่วยขุดนะ ก่อนอื่นต้องขุดตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำกรงขังไก่ไว้แถวนี้
นี่หินอะไรขุดดิ
อืม วางเกิน วางเกิน ทำกรงใช่ไหม ทำกรงขังไก่ดีกว่าพี่ฝน เราเรามี
อืมเดี๋ยวเขาหนีหายไป
เราไม่มีอ่ะเนาะ ทำขวาน ทำขวาน เดี๋ยวทำขวานให้ ไม้ ตึ๊ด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  ไม้มีสองอันอ่ะ เดี๋ยวพี่เอกทำขวานหินให้นะ แล้วพี่ฝนตัด ตัดต้นไม้นะ
ได้เลย
จึบจึบจึบ อืม อยู่ไหนเนี่ย
ลังมาขุดดินข้างล่างที่มันเกินเกินเนี่ย
ไหนอะ
ข้างล่างนี่
เดี๋ยวพี่เอกจะลงไปรื้อข้างล่างให้ ใจเย็น อ่ะ ตัดต้นไม้ที เอาดินไปเก็บไว้ก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวพี่เอกจะแหวกตรงนี้ให้ แล้วก็ทำเป็นชั้นๆลงไป แล้วก็ค่อยๆลงไปข้างล่าง ไม่งั้นอ่ะ เราก็จะประสบปัญหาในการเจอกับพวกซอมบี้พวกนี้ ไม่มีเทียนตรงนี้จะโดน
ให้ทำอะไรนะตัดไม้เหรอ
ตัดไม้ตัดไม้
เดี๋ยวต่อดินฝั่งนู้นให้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่มันจะมืดพี่เอกต้องไปเอาเทียนมาก่อน เทียนน่าจะไม่พออ่ะ ไม่พอจริงด้วย อ้าว สี่อันนะครับ ใส่ไว้นี่อีก แล้วก็ทำงี้ ปึ๊บ ได้มาสิบหกอัน เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะขยายฐานข้างล่างให้ แล้วก็พี่เอกฝากพี่ฝนตัดต้นไม้ข้างบนไว้นะ
ได้เลย
อืม เราจะขยายไปทางไหนดีอะ ถ้าลงมาตรงนี้เจอพวกนี้ วนทางนี้แล้วกัน
ถึงไหนแล้วอ่ะ
พี่เอกลงไปเกือบถึงนะ อีกนิดเดียว เฮ้ย เจอเหล็กอีกแล้ว วู้ โชคดีจริงๆ สงสัยพี่เอกต้องเปลี่ยนมาใช้ที่ขุดเหล็กแล้วละมั้ง เพื่อความเร็ว อือหือ อือหือ
หมดแล้วที่ตัดต้นไม้
ข้างบนเฮ้ยเหล็กเพียบเลย พี่เจอเหล็กเพียบเลย
พังหมดแล้ว
ที่ตัดต้นไม้พังเหรอ เดี๋ยวทำขวานเหล็กให้ ใจเย็น ใจเย็นนะ
ตอนนี้เอาดอกไม้ตัดหญ้าแล้ว
<laughs> เดี๋ยวขึ้นไปหา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไปหา เอาละ เทพารักษ์มาแล้ว <laughs> เทพารักษ์มาแล้ว เราจะมอบขวานเงินให้กับเจ้า ไปไหนแล้วอ่ะ
มาปักเทียนแล้วตรงเนี้ยมันมืด
เราจะมอบขวานเงินให้กับเจ้า นี่ ขวานเงิน
ฉันไม่เอาขวานเงินฉันเอาขวานทอง
เรื่อง <laughs> หาทองที่ไหนแล้วตอนนี้ไม่มีทอง
ฉันต้องการขวานทองเท่านั้น
เดี๋ยวพี่เอกทำที่ขุดเหล็กก่อน เดี๋ยวนะพี่ฝน
ว่าไง
เจอเหล็กอีกแล้ว โอ้โห ลัคกี้เลยอย่างนี้
พร้อมยังโอ้ยมีอันนี้ด้วยแม่มดอ่ะ
ไหนอะ
มีแม่มดมา
เออ เดี๋ยวตอนเช้าเข้าไปจัดการ พี่เอก
มานอนก่อนไหมจะได้เช้าเร็วๆ
ได้ได้ เออ เดี๋ยวพี่เอกเจอรู
เร็วๆขึ้นมาเร็วเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปใจเย็นๆ เจอแล้ว นี่โผล่มาอีกฝั่งแล้วเหรอ นี่พี่เอกโผล่มาอีกฝั่งแล้วพี่ฝน
อ๋อ
จะถึงยังนะ ขอ ขอแชล่มหน้าดู โอ้ โอ้โห มาพร้อมกันเลยอะ ลูกธนูเป็นร้อยร้อยดอกเมื่อกี้ ดีนะหลบทัน เอาละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะทุกคน ขอไปนอนก่อน เฮ้ย ทำไมน้ำมันร่วงมา
พี่ฝนทำรั่ว
มานอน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 
พี่ฝนทำรั่ว
เพียงได้เหล็กมาอีกห้าก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้
ห้าก้อน ห้าก้อน ห้าก้อนก็เอาหลอมไปเลยสิครับ รออะไร แล้วก็มีก้อนหินอีก เออ ที่เต็ม ก้อนหินอีก นี่ ก้อนหิน ก้อนหิน เรียบร้อย เช้าแล้วพี่ฝน
ยังไงนั่นไงไม่แล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนหล่น
ว้าว ฮะ
หล่น
หล่นไปไหนอะ
หล่นมาข้างล่างนี่
ดูดิ ไหม้หมดแล้ว โอ้โห อาหารดีเลย นี่
ไหม้หมดเลย
สุดยอดเลยอ่ะพี่ฝน
เยอะมาก
โอ้โห เยอะจัด เฮ้ย
คราวนี้มาเยอะมาก
เฮ้ย เขายิง เขายิง เขายิงใส่
เยอะจัดคราวนี้เยอะจัดจัด
โอ้ ผลผลิตทางการเกษตร โอ้ ผลผลิตทางการเกษตรของฉัน
โอ้เยอะเลยอ่ะ
โอ้ น้องดูกเพียบเลยอ่ะ
โอ้เยี่ยมเลยคราวนี้รอดแน่
เฮ้ย พี่ฝน พี่เอกได้กระดูกมาเก้าอัน โอ้ ได้อันนี้มาอีกสิบสี่ เนื้อเน่าอีกหก เนื้อเน่าไว้ทำอะไรเนี่ย
รอดรอดรอด
ปิด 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 จริงถ้าเราขยายเพิ่มเนี่ย มันต้องสุดยอดมากเลยนะ
ค่อยๆขยายไปก็แล้วกัน
อืม เดี๋ยว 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 ตอนนี้
นี่พี่ฝนขยายดินไปเรื่อยๆเนี่ย
ตอนนี้เราขยายเกาะเพิ่มไปทางไหนดีอะ
นี่ไงฝั่งดินเนี่ยเยอะแยะเลยฝั่งนั้นเนี่ยเป็นดินแล้ว
เป็นดินหมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออ สัตว์มันเลยมาเยอะขึ้นไง
เนี่ยพี่ฝนขยายมาเนี่ยค่อยๆขยายเนี่ยเห็นป่ะ
อืม ดีมาก ดีมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกจะลงไปข้างล่างกันนะ ไม่รู้จะรอดไหมนะ
ตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งดีกว่า
นี่ เฮ้ย เฮ้ย ยังมีตัวพวกนี้อยู่อะ สเกลตันน่ะ พวกสเกลตันเขายังไม่ยอมไปจากชีวิตเราอะ งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะขุดลงข้างล่างอีกหน่อยนะ
นี่ต้นไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วเราจะได้โล่งๆหน่อยไปปลูกต้นไม้รอบๆข้างนอกรอบๆนอก
อือฮึ
ข้างในไม่มีละพอข้างในเต็มไม่มีพื้นที่
อืม เดี๋ยวทำเป็นเกาะออกไปปลูกต้นไม้ดีกว่าไหม
ใช่ไง
เดี๋ยวพี่เอกจะทำเกาะยื่นออกไปต่างหากอะ แล้วเราวิ่งข้ามกัน หรือไงดีอะ
ก็ดีนะจะได้เป็นโซนไปตรงนี้มันเกะกะมองไม่เห็นอะไรเลย ทางนี้ก็ได้ต่อไปเนี่ย
ต่อไปทางนี้ เดี๋ยวพี่เอกต่อตรงไปทางนู้นนะ แล้วเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านบนนี้ก็ได้ หรือไปสร้างบ้านตรงนู้น
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่การเกษตรไปได้
เอ่อ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอกยื่นออกไปทางนี้นะ เอาสองล็อกใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่เอกต่อไปล็อกเดียวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำล็อกทีหลัง เดินมาดีๆอ่ะ
ไหนนะเนี่ย
นี่ไงยืนอยู่บนเนี้ย
ได้ยังอ่ะ
วางอยู่บนเนี้ย เดี๋ยวพี่เอกจะวางแล้วพี่ฝนก็เริ่มมาวางดินบนก้อนหินได้เลยนะ
วางดินบนก้อนหินเหรอ
ใช่
ไม่ได้เอาไปวางต่อเหรอ
ลองวางบนก้อนหินดูก่อนดิ มันลอยเปล่า
ก้อนหินไหนเนี่ยเหรอ
ก้อนไหนก็ได้
ลอยนี่ไง
มันลอยเหรอ มันลอยหรือว่าอยู่อยู่ข้างบนพอดี
มันก็อยู่ข้างบนนี่ไง
อ่ะงั้นก็วางงั้นแหละ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกขอต่อไปตรงกลางก่อนนะ จะพอไหมเนี่ย แล้วก็เอา เอาวางแค่บล็อกนึง แล้วก็วางต้นไม้อ่ะ แล้วเว้นห่างไปนิดนึงอ่ะ
อ๋อ วางต้นไม้เงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วก็ไป <laughs> อ๋อ นี่ปั๊มต้นไม้เหรอ
ใช่ เอาไว้ปั๊มต้นไม้ไง
อ๋อเหรอ เว้นห่างมากี่บล็อกอะ
ก็เว้นห่างประมาณสี่บล็อกได้อ่ะ
สองบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกเงี้ยเหรอ
อ่า
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่รู้นะเนี่ย
หินหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปดูหินก่อนนะ
อ๋อ
อื
โอ้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
ม เหลือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ หิน หกสิบสี่ เอาละ แล้วก็ทำเป็นสแลบ
วางแล้ว วางแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่
โอเค ได้มาอีกสองชุด
นี่ได้แล้ว นี่ไง เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเหรอ
ที่สำคัญ ที่สำคัญคือแบบเนี้ยเราจะปั๊มต้นไม้ได้ง่ายกว่า แล้วก็พี่ฝนเราจะต้องมีไฟให้เขาด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นไม้
ไฟเหรอ
ต้นไม้เราจะมีผีสิง
อ๋อ เออ ใช่
เราจะเป็นต้นไม้ผีสิง
ต้นไม้ผีสิง นี่ปักให้แล้ว
ไปเอา ไปเอาเทียน
ปักแล้วปักแล้ว ปักแล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอ พี่เอกบอกจะบอกว่าเอาไว้ที่ไอ้นั่นน่ะ
ปักให้แล้ว
ที่โต๊ะไอ้เนี่ย ไอ้ที่โต๊ะที่ ที่
หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นี่
ที่กล่องเก็บของข้างนอกอะพี่เอกเอาไว้ตรงนั้นน่ะ เอาละ คราวหน้าเนี่ย ถ้าเราเข้าไปตรงนั้นน่ะ เราต้องจัดการพวกพี่ดุข้างล่างให้หมดก่อนนะ เยอะขนาดนั้นลงไปอ่ะ ไม่มีชุดเกราะเราต้องตุยแน่เลย
เดี๋ยวเอาต้นไม้กับเทียนมาก่อน
อืม เสียวชะมัดเลย เสียวเดินแล้วตกลงไปเนี่ย พอเราปลูกตรงนี้แล้วอ่ะพี่ฝน เราก็จะอยู่อย่างสบายขึ้นนะ อ่าเนี่ย
มาแล้ว โอ้โห เป็นบล็อกนี่เลย เหมือนต้นไม้ในกระถางทุกคน
ใช่ เหมือนต้นไม้ในกระถางเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ตอนนี้พี่เอกใส่ชุดเกราะแล้วนะ เอาชุดเกราะไหม
มา เอาไปเลย
ไม่กลัวหล่นเนาะ
เออ กลัวหล่นแล้วเสียดายของ
อืม
ปักแล้วเรียบร้อย
ทำอะไรได้อีกนะ เรามีหินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่ขุดเดี๋ยวพี่เอกค่อยไปขุดคราวหน้าละกัน เหลืออะไรอีกเนี่ย ดินดอกไม้ต้นไม้อาหาร
นี่คืออะไรอ่ะ
หึ
นี่คืออะไรเอาโยนให้
ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะคืออะไร
ไหนอะ
นั่นแหละ
เออนี่ไงขนนกไงที่เอาไปทำธนูอะธนูต้องใช้อ๋อลูกธนูใช้นี่ต้องไปตามฟินมาแล้วก็มีสติ๊กแล้วก็เป็นขนนกเอาไว้ใช้ยิงพวกซอมบี้ได้แต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ
อ่ะโอเคตอนนี้เราก็อยู่รอดแล้วนะต้นไม้ก็ปั๊มแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาใช้ชีวิตกันใหม่ดูดูสิเห็นไหม
อืม อืม
เรียบร้อย
เนี่ยเราก็ปั๊มต้นไม้ได้แล้วนะสบายใจแล้วคราวนี้เฮ้ย
มีชีวิตรอดแล้วทุกคน
ทุกคนทุกคนนี่ทุกคนครับปั๊มต้นไม้นะครับ
รอดแน่นอน